มาชมกันต่อครับบรรยากาศลงตู้ โกดังเกียวโตกาญจนบุรีครับ เกียวโตแมชชีเนอรี่ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้น่าจะลงไว ทีมงานเอา โฟกลิฟต์มาด้วยนี่ โฟกลิฟต์มีโฟกลิฟต์มันจะง่ายตักชึบๆเลย แป๊บ แป๊บ อีกหน่อยเดี๋ยวมีโฟกลิฟต์มาแล้ว เอาจากญี่ปุ่นมา ทุกคันใหญ่เลยเขาแบบขี่เข้าตู้ยกสบาย
ปิดไอ้นั่นขึ้นหน่อยดิ
ปั๊มลมลงไปแล้วอันนี้ตัวแรกเครื่องตัวแรก Machining Center อ่ะ พูดถึงปั๊มลมนึกขึ้นได้พามาดู ตัวนี้ผู้อำนวยการญี่ปุ่นให้มา3 สูบยังใหญ่เลย ทอตคอน ฮิตาชิทอตคอนปะ นี่ ลูกยังใหญ่เลย อ๋อโตชิบ้า โตชิบ้าทอตคอน นี่3 สูบ ต้องผ่านหม้อแปลงนะอันนี้ไม่ได้ขายนะซื้อมาใช้ แม็กอย่างนี้เขาเรียก กี่แรงวะ ไม่ติดหรือ3 สูบเนี่ย ลูกยังใหญ่เลยนี่เทียบไก่แม็กเทียบไก่อ้วนนี่ ลูกใหญ่นะไม่ใช่ลูกเล็ก อันนี้ใช้ โกดังแบบไม่ใหญ่มากนะสบายๆเลยแล้วใช้ดีของญี่ปุ่น ดูนะเทสให้เรียบร้อยเลยโอเค ต่อไฟผ่านหม้อแปลงนะครับ คุณหมูเด้งอย่าผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดแล้วมอเตอร์ไหม้เลยหูใหญ่มากเลย ถ้าชอบแบบนี้นะ หรือราคาไม่แรงเดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาเยอะเลย อีกไม่กี่วันเดี๋ยวขึ้นไปแล้วญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้แล้วเมืองไทย เครื่องมาช้าเหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นไป เพราะว่าล่าสุดดิวกับญี่ปุ่น ล่าสุดดิวกับญี่ปุ่นนะ ดิวกันที่5 ตู้ต่อเดือน แต่ตอนนี้ถ้าอาทิตย์ละตู้ผมพอใจแล้ว ถ้าได้อาทิตย์ละตู้ ก็คือ4 ตู้ต่อเดือนได้อยู่แต่ถ้ามันแบบ มีความลูกค้าออเดอร์เยอะๆก็ต้องขอเขา5 ตู้ต่อเดือนตอนนี้ผู้อำนวยการญี่ปุ่นหาของควักเลยส่งรูปเครื่องมาเยอะแยะเลย บางตัวก็ได้บางตัวเสนอราคาไม่ผ่านก็ไม่ได้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว มากิโน่ FNC 86 ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ ยังไม่มีเจ้าของครับมากิโน่ FNC 86 ตัวนี้หัว BT 50 นะ magazine 20 tool controller Fanuc series OM กี่นาทีแล้วเนี่ย3โอเคนู่น ดู ผู้อำนวยการญี่ปุ่น ติดกระดาษมาให้นี่เกียวโตแมชชีเนอรี่ จำกัดนี่ไทยแลนด์โอ้สุดยอด ต่อไปจะถ้าเป็นเครื่อง ที่มาลงที่เกียวโตนะจะมีกระดาษแปะแบบนี้หมดเลย นี่ตั้งตู้นี้เป็นตู้แรก เดี๋ยวขึ้นไปต้องไปกำชับนิดนึงให้ทำแบบนี้โอเคเลย มาดูฝั่งนี้บ้าง โอ้วันนี้บรรยากาศ ลงตู้อากาศดีมากเลยกาญจนบุรี แดดจ้าเลย แต่มันเหมือนมี หมอกหรือควันไม่รู้ขมุกขมัวเนี่ยเสาไอ้ไม่ใช่ไอ้ ภูเขาเนี่ยภูเขาเห็นไกลๆนั่นภูเขาหน้าโรงโม่ถ้าเขาชนไก่อยู่ตรงนี้ เขาชนไก่อยู่ตรงนี้ ที่ไปประมาณกิโลนึงศูนย์ฝึกรอดอภาคสนามนะเขาชนไก่อยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆ ทีมงาน รถถอยเครื่องนะครับ แป๊บ แป๊บขนย้ายเครื่องจักรนี่ทีมงาน คู่บุญคู่บารมีเรา เรียกใช้กันมา เป็น10 ปีครับ ตั้งแต่ ไอ้น้องแป๊บมันมีรถคันเดียว6 ล้อจนตอนนี้รถมันเต็มบ้านแล้ว มีฟอร์จูเนอร์บ้าของมันอะไรไม่รู้ ทั้งรถส่วนตัวรถไว้ใช้งานเยอะแยะเลย มันรวยแล้วผมยัง หากินไปวันๆอยู่เลยอ่ะไม่เป็นไรมันเขาขยัน เข้าถูกช่อง อ่ะดีดีดีสนับสนุน อีกหน่อย คาดว่าน่าจะเป็นแบบน้องแป๊บนะ <laughs> ไม่รู้จะ ประสบความสำเร็จป่ะ อ่ะ ตู้ที่6นะตู้ที่6ตั้งแต่ปีใหม่มานะตู้ที่6ตอนนี้ เข้าไปแล้ว9แต่มาถึงอะตู้ที่6กำลังเดินทางอีก3ตู้ โอ้6 นาทีอ่ะโอเคผมจะถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะชมบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะถ่ายเป็นคลิปๆสั้นๆ 5-6 นาที 5-6 นาทีขอบคุณครับ